สวัสดีครับ วันนี้เตรียมตัวออกบูธ ที่ดูโฮมอุดรนะครับ สายบายพาส อุดรหนองคาย วันนี้เอาตัวตัว โฟร์ wheel สี่ประตู โฟร์ wheel ยกสูง ตัวแอทลีทตัวเต็มไปเลยนะครับ ตัวแต่งเข้าไปเลยนะฮะเอาไปโชว์ท่านไหนที่ต้องการดูรถ นะครับ ก็ดูได้ที่ดูโฮมครับ มีตั้งแต่วันที่ สอง จนถึงวันที่ หก นะครับ นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว Limited Edition นะครับ ตัว Cab Open Cab ตัวต่ำนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นะเข้าไปดูหน้าจอใหม่ครับ ทำหน้าจอใหม่นะครับ มีรีวิวตัวหน้าจออยู่นะครับ นะท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ นะเพิ่มในเรื่องของหน้าจอเนี่ยอรรถรสในเรื่องของการชมในเรื่องของการฟัง นะครับ เป็นตัว Open Cab นะครับ เป็นตัวแต่งครับเป็นเลย Limited Edition สีส้มนะครับ เอ่อพวก Limited พวก Athlete พวกนี้สีก็จะมีสีส้ม สีดำกับสีขาวนะครับ ส่วนราคาผมจะทำไว้ข้างด้านล่างนะครับนะถ้าไหนที่จะดูตัวจริงก็เรียนเชิญเลยที่ดูโฮมนะครับ ตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่วันที่หกธันวาคมนะครับ พอดี เปิดต้อนรับงานทุ่งสีเมืองอุดรด้วยนะครับผม สวยงามเลยสีส้มสวยสวยสวย นะครับ ราคาผมทำไว้ด้านล่างส่วนออปชันเนี่ยผมมี รีวิวอยู่นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ ทั้ง Athlete ทั้งตัว Limited นะครับ สามารถดูย้อนหลัง แล้วก็เลือกชมในคลิปของช่องสาธิต .p ได้นะครับ นะ อันนี้เป็นตัว Standard ครับ ปีโมเดล ยี่สิบเอ็ด นะครับ รุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ก่อนเดินทางก็ว่าไหว้ศาลก่อนนะครับ ไหว้ ปู่นะครับ ไหว้ปู่ไหว้ย่าก่อนนะครับ นะเซลล์ทุกท่านก็ ร่วมมือช่วยกันนะครับ น้องๆเซลล์ มีแต่คนน่ารักครับ น้องเบล น้องก้อย น้องตุ๊กตา นะครับ วันนี้ไหว้หัวหมู ผลไม้น้ำหวานนะครับ เหล้าบุหรี่นะครับผม อันนี้น้องเปีย นะ ผลไม้ก็ครบเกือบทุกอย่างครับ อันนี้ดินอินดี้ครับ เจเล็กครับ เจเล็กเซลเทพครับ น้องอาร์ตนะครับ ศาลเราก็ตั้งอยู่หน้าโชว์รูมเลยนะครับ ก็ทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจครับ เดือนนี้กะว่าจะให้มันทะลุเป้าไปเลยนะครับ พี่อ๋อยครับ เจ๊อ๋อยนะครับ น้องเบล เสื้อขาวน้องเบลครับ ก็น้องก้อยน้องตุ๊กตาครับ ลูกทีม ทีม A ทีม B ทีม C ก็ ร่วมมือช่วยกันนะครับ ไหว้ศาล นะครับ ธูปเก้าดอกครับ พวงมาลัยหนึ่งพวงนะครับเนี่ยผมก็ไหว้เรียบร้อยแล้ว แม่บ้านแม่น้อยก็มานะครับ หัวหน้าบาสเสื้อขาวนะครับ อยู่จนพุงป่องแล้วครับ <laughs> มาใหม่ๆพร้อมครับ อันนี้ผู้จัดการครับเสื้อดำนะครับ เสื้อดำแล้วก็น้องฝ่ายการตลาดแล้วก็แอดมิน ดูแลช่วยกันครับ นี่น้องแอดมินฝ่ายการตลาดน้องฟ้านะ ผู้จัดการนะครับ ก็เดือนนี้ขอยอดครับปังๆเลยนะครับต้นเดือน ก็ใครที่ว่างก็เรียนเชิญกันแล้วกันนะครับที่ดูโฮมนะครับสวัสดีครับ